สวัสดีครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เข้าไลฟ์แล้วนะฮะ กดไลค์กดแชร์รอเลยนะครับผม มา เจ็บปวดหัวใจ บาดแผลแดงเดือด หงส์โกลาหลไร้แบบแผนต้องแก้พื้นฐานและหยุดระบบลูกรักมาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้ 20 ตุลาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ รวมประเด็นเกมลิเวอร์พูลแพ้ศึกแดงเดือด 1-2 เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ก็รับงานอีเวนต์ข้างนอกนะครับก็ยินดีที่ได้เจอเพื่อนๆที่ร้านเนาะที่ได้ไปเจอกันที่งานอีเวนต์เนาะแต่ว่า พอดีกว่าจะ เสร็จงานเนี่ยมันผ่านไปครึ่งชั่วโมง40นาทีแล้วก็ขับรถอีกก็เลยรู้สึกว่ามันไลฟ์มันไม่น่าได้อะไรแล้วก็เลยแบบอ่ะมาข่าวทีเดียวเลยดีกว่าของวันที่20นะครับใครเข้ามานะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆแม้ว่าช่วงนี้เราจะแพ้จิตใจตกห่อเหี่ยวอะไรก็ตามขอคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคตรแอ็คหน่อยครับ นะ โอ้ บอลก็แพ้ซะเหลือเกินยอดก็ตกไปบอลก็แพ้ไปอ่ะไม่เป็นไรสู้ไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับขอบคุณแว่นตา Ophtus นะครับนะช่วงนี้ กรองแสงหน่อยใครดูจอมือถือก็ระวังให้ดีนะฮะคอมเมนต์ <laughs> โลกโซเชียลในตอนนี้เด็กผีเขากำลังมาแรงนะครับใส่แว่นตากรอง Ophtus เนี่ยก็อาจจะกรองแสงได้ดีหน่อยนะอย่างน้อยตาเราก็ยังมี สุขภาพตาที่ดี แล้วก็ขาแว่นแข็งแรงตามสไตล์ของ Ophtus นะครับ รุ่น HOVER 2.0 ใครสนใจสั่งซื้อไปที่เพจ Ophtus เพจแท้ผู้ติดตามกว่า 600,000 บอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คพิมพ์โค้ดส่วนลด KODACT ได้รับส่วนลดอีก 100 บาทด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไข่ทิมเมอร์ by KAÏ GROOMING นะครับ วันนี้ก็ยังซื้อได้นะครับ 3 สีมีให้เลือก แม้ว่าจะไม่ใช่วันโปรใหญ่ แต่วันโปรปกติก็เหลือ 1,689 บาท ก็เป็นราคาที่ดีนะครับ เล็มขนได้หมดนะครับ โดยเฉพาะกับบริเวณจุดซ่อนเร้นที่ อ่อนโยนไม่บาดไม่เป็นขนคุดไม่เป็นตอ แล้วก็มีตัวทำความสะอาดด้วยอันนี้อีก 187 บาท เผื่อใครอยากได้เป็นเซ็ตก็จัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ สามารถคลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เฮ้ยนะอ้าวผมก็ ลืมเปิดตารางคะแนน เดี๋ยวผมเปิด live score ก่อนสิ ลืมไปหมดนะอ่ะ ดูตารางคะแนนกันก่อนว่าสถานการณ์ตอนนี้ลิเวอร์พูล หนักอึ้งหนักเบาแค่ไหนนะอ่ะ ก็ ตารางคะแนน standing นะฮะstanding อาร์เซนอลครับจบสัปดาห์นี้มี 19 แต้มแมนซิตี้มี 16ลิเวอร์พูลเนี่ยร่วงมาอยู่อันดับที่ 4 ซึ่งจริงๆแต้มเนี่ยก็เท่ากับทางบอร์นมัธแหละ แต่ว่าบอร์นมัธเนี่ยเขาลูกได้เสีย คือหักลบลูกได้เสียแล้วเท่ากับเรา เอาจริงๆเท่ากับเราหมดเลยเนี่ย ทีนี้ผมไม่มั่นใจว่า ยิงได้เท่ากันเสียเท่ากันบวกลบหักมาแล้วเหลือเป็นบวก3เท่ากันเนี่ย วัดจากอะไร วัดจากอะไร วัดจากแพ้น้อยสุดไหมคือบอลหรือวัดจากตัวหนังสือว่าตัว A ขึ้นก็เลยนำก่อนไม่รู้แต่เราแบบเท่าๆกับบอลมัดเอาว่ากันง่ายๆ ส่วนเชลซีครับอยู่อันดับที่5ฮะ ก็มี 14 แต้มเท่ากับสเปอร์แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ส่วนแมนยูขึ้นมาครับอยู่อันดับที่ 9 คะแนนเนี่ยเท่ากับคริสตัลพาเลซมี 13 แต้ม นะเอาง่ายๆเราก็ตามอาร์เซนอลอยู่ 4 แต้มด้วยกันถามว่าเยอะไหมก็ไม่น้อยแต่ถามว่าเยอะไปไหมก็ยังไม่ได้เยอะมากแต่ผมไม่ได้กังวลตรงว่าแต้ม4แต้มเอาจริงๆสำหรับผมมันไม่เยอะหรอก แต่ผมกังวลที่ เรายังหาจุดโค้งกลับไม่เจอ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน อ่ะพูดถึงโปรแกรมสั้นๆก่อนเลย อย่างน้อยตอนนี้มันไม่ใช่เบรกทีมชาติมันก็มีให้แก้ตัว มันมองได้2แง่4นัดแล้วใช่ไหม อาจจะนัดที่5ก็ได้ก็คือเกมกับแฟรงก์เฟิร์ต แล้วก็อาจจะนัดที่6ก็ได้ในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดมันอาจจะเป็นแบบนั้นเลยก็ได้หรือเราอาจจะหาจุดโค้งกลับเจอคือ เอาจุดโค้งกลับแรกชนะแฟรงก์เฟิร์ตก่อนแล้วก็มาชนะเบรนท์ฟอร์ดต่อให้ได้มันก็อาจจะเป็นจุดโค้งกลับที่ดี ไม่รู้ครับว่าจะออกหน้าไหนอ่ะเดี๋ยวเราก็ว่ากันแต่ว่าเอาแมตช์ที่จะถึงก่อนก็คือวันพุธนี้ลิเวอร์พูลเจอแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นู่นน่ะไอ้วันเสาร์นู่นน่ะวันเสาร์ค่อยเจอเบรนท์ฟอร์ดค่อยว่ากัน 5 ข้อที่น่าพูดถึงจากสื่อพยายามพูดให้มันสั้นที่สุด อย่างแรกเลย สไตล์ที่ลิเวอร์พูลเล่นตอนนี้มันคืออะไรวะ มีใครรู้สึกแบบกันบ้าง ว่าแบบ สรุปแล้วลิเวอร์พูลมันจะเล่นแบบไหน มึงจะ ครองบอล เบ็ดเสร็จใช่ไหมแต่ก็รู้สึกว่าเวลาครองบอลก็ไม่ได้อุ่นใจขนาดนั้นนะเดี๋ยวก็พลาดง่ายเดี๋ยวก็จ่ายเสียง่ายมันเป็นเรื่องของความกดดันเรื่องอะไรไม่รู้ล่ะ อันนี้อย่างแรกนะ อย่างที่สอง transition บอลหายไปไหนนะผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยมีใครรู้สึกแบบผมบ้างว่า transition บอลลิเวอร์พูลมันปีที่แล้วมันก็ยังดีอยู่อ่ะ คือโอเคเทนคือส่วนหนึ่งแต่หลักๆเลย ทำไมเราถึงได้บอลปุ๊บแม่งต้องกลับมาเคาะกันช้าๆ slow mode นิ่งๆคือเข้าใจว่าบางทีก็ไม่ต้องรีบแต่บางครั้ง ต้องหาจังหวะดิ บางครั้งก็เร็วบางครั้งก็ช้าสิไปช้าทุกจังหวะคู่ต่อสู้ก็ลงไปรับหมดสิ ก็ลงไป low block แมนยูเล่น low block แทนที่บางทีตัดบอลได้เร็ว จะพยายามหาวิธีการที่มันแทงต่อกันแล้วทะลุไปให้เร็วๆเพื่อให้แมนยูตั้งไม่ทันแต่กลับมาตั้งช้าค่อยๆเคาะค่อยๆแต่งตัวช้า นี่คือสิ่งที่ผมหงุดหงิดมาก มีใครรู้สึกแบบกันบ้างก็ลองพิมพ์เหมือนกันบ้างก็ลองพิมพ์มาได้เมื่อกี้มีคนสมัครสมาชิกขอบคุณคุณกรวิทย์นะครับที่สมัครสมาชิกช่องโคตรแอ็คนะครับ นะ จะเร็วก็ไม่เร็วจะช้าก็ช้าจะแบบครองบอลก็ไม่สุด อ่ะนี่คือสไตล์เอาอย่างแรกก่อนสไตล์ที่ผมรู้สึกว่า น่าหงุดหงิดนะครับ แล้วก็ เรื่อง2โมซาร่าครับ struggling นะฮะก็คือแบบ โมซาร่ากำลังเจอกับความแบบยากลำบากกำลังแบบฟอร์มตกยากลำบากอะไรแบบนี้ เมื่อคืนนี้เอาจริงคนน่ะ อาจจะไปเน้นแบบพูดถึงกักโปนะในความรู้สึกผมนะเพราะว่ามันยิงชนเสาเยอะมันก็มีพลาดมีอะไรแต่เอาจริงนะถ้าถามผมอะ คนที่แย่กว่ากักโปอะผมขอพูดแบบไม่กักเลยนะคือโมซาร่าเมื่อคืนเนี้ย มีใครเห็นด้วยบ้างอะพิมพ์เลข11โมซาร่ามา คือ ไม่มีอะไรเลยแบบไม่รู้จะพูดยังไงมัน คือไอ้กักโปมันออกแนวคอนเทนต์แต่มันยิงมันก็พยายามยิงเต็มที่แล้วมันชนเสาดังปึ้งอ่ะแต่ซาร่าไอ้ลูกหลุดเดี่ยวเนี่ย เพื่อนฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ คือยิง ก็ต้องเอาให้เข้าปะ ขนาดนี้แล้วหรือถ้าไม่ยิงเนี่ยตอนนี้แฟนบอลในโลกออนไลน์เมืองนอกเขาก็พูดกัน ลูกเนี้ยไม่ยิงไม่เป็นไร แต่ในกรอบเขตโทษมีอีซักกับมีฟอเรนเวียตยืนเอามือขอบอลอย่างนี้ว่าโมถ้ามึงไม่ยิงมึงปาดมาเดี๋ยวพวกกูยิงเอง เลือกยิงเองแล้วยิงออกแม่งเลยออกเสาแรกแบบไม่ได้ลุ้นเลย อันนี้ไม่ได้นับแค่ว่าลูกพลาดลูกนี้อย่างเดียวแต่โดยองค์รวมอะ ผมไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ไม่มีอะไรเลยอะซาร่าไม่มีอะไรเลยในวันนี้นะครับ นะ แต่ในขณะที่ เวียดกับอีซักอะ ในขณะที่แบบกักโปอะมันยังดูแบบคอนเทนต์ดูอะไรแต่มันก็อันตรายอะมันแค่ชิงชนเสาใช่ไหม อ่ะนี่ก็คือเรื่องราวของโมซาร่าอย่างที่3นะครับ ไอ้พวกตัวที่เราซื้อมาเอาจริงแผนสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการทำอ่ะคือต้องการให้ลิเวอร์พูล อาร์เนอร์ก็เคยพูดหรือว่าสายข่าวเคยพูดนะว่าต้องการให้เป็นเปเอเช ต้องการซื้อพวกตัว top มาเนี่ยเพื่อให้เป็นเปเอเชแต่ว่า ไม่ได้เป็นเปเอเชตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ ยังจูนกันไม่ติดยังเจลกันไม่ติด ผ่านมาก็2เดือน3เดือน2เดือนกว่าแล้วนะเจลกันไม่ติดก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ก็มีบางคนเล่นดีอ่ะอย่างเอกิติเก้เนี่ยเล่นดีแต่ก็มีบางคนก็ยังเล่นไม่ค่อยดีเคอร์เคสอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่4แท็กติกที่มันแย่มันก็พามาสู่ในจุดที่มันนะ นั่นแหละ แล้วก็แบบ เปลี่ยนแบบรถไฟเหาะเอาโอเคแบบก็พยายามบุกก็ต้องพยายามบุกก็ต้องพยายามใส่ตัวรุกแต่พอใส่ตัวรุกไปหมดหน้าตักแล้วเนาะ กองกลางเป็นฟลอเรนเวียตกับเคอร์ติสโจนเนี่ยแม่งไม่มีตัวตัดเกมไม่มี hard man เลยก็คือบุกอย่างเดียวตัวรุกกระจายเลย ความสมดุลก็หายมันก็คือแบบ ก็คือแก้งานเฉพาะหน้ามันก็ดีแต่ว่าสุดท้ายก็มาพลาดในจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็บิวอัพผมเห็นในโลกออนไลน์มีการพูดเหมือนกันนะฝรั่ง14 เดือนที่แล้วเราบุกไปถล่ม แมนยู 3-0 ในยุคอาร์เนอร์ชลอต โครงสร้างการบิวอัพของเรามันยังโอเคอยู่เลยมันยังมีตัวด้านหลัง3ตรงกลาง2บิวอัพเป็นฐาน5ฐาน6ฐาน4อะไรก็ว่ากันไปแต่ดูเมื่อคืนนี้อะไรอ่ะนะฮะ เมื่อคืนนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมกองกลางมันฉีกแบบนั้นอ่ะ ทำไมมันบิวยืนห่างกันแบบนี้แล้วจะบิวได้ยังไง การบิวอัพอ่ะมันต้องยืนชิดกว่านี้ไหมในอย่างตอนปีที่แล้วที่เราชนะ 3-0 น่ะ มันยืนใกล้ๆกันมันสามารถเคาะหาช่องหาอะไร นี่ยืนห่างกันทำไมวันเวลาผ่านไป14เดือน ทีมที่ได้แชมป์มาแทนที่จะดีขึ้นแต่ทำไมมันออกทะเลแบบนี้อันนี้ก็งง นะ งงเต็ก อ่ะข้อสุดท้ายก็โกนาเต้ comeback คงไม่อยากพูดอะไรเยอะแต่ทุกคนเห็นว่าเมื่อคืนนี้โกนาเต้เล่นดีมากๆเอาจริงดีกับฟันไดด้วยเมื่อคืนนี้ฟันไดเข้าบอล หลายๆช็อตเข้าแล้วมันไม่ขาดแต่โกนาเต้เนี่ยโอ้โหบล็อกมงเคลียร์สกัดแบบสุดกำลังเท่าที่คนคนหนึงจะทำได้มาเก็บตกตรงนี้กันหน่อยนะครับไรอันกราเฟนแบกนะครับอาร์เนอร์ชลอตยืนยันว่ามีอาการข้อเท้าพลิกนะ ankle twist ก็เลยเปลี่ยนออกว่ากันง่ายๆเปลี่ยนออกเพราะข้อเท้าพลิกแต่เดี๋ยวมารอดูกันถามว่าจะเจ็บหนักเจ็บเบาตอนนี้ยังตอบไม่ได้เดี๋ยววันจันทร์รอประเมินอาการกันอีกทีนึงแต่ว่าเราก็มีโปรแกรมเตะถี่ด้วยวันพุธนี้เกมแชมเปี้ยนลีกเนาะ ก็ต้องเล่น3เกมใน7วันน่ะผู้เล่นก็ไม่ได้มีเวลาพักฟื้นร่างกายกันเยอะเท่าไหร่นะแต่ยังดีที่มีมิดฟิลด์คนอื่นที่ก็น่าจะทดแทนได้ถ้าเกิดกราเฟนแบกไม่พร้อมในเกมไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ต ข้อต่อมาครับผมพยายามไปเร็วๆนะครับเพราะว่าผมก็ต้องรีบไป prime time เหมือนกัน สิ่งที่ผิดพลาดก็คือเราเสียประตู0-1ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เราเสีย0-1ตั้งแต่ต้นเกมนะมีสมัครสมาชิกคุณคิมอริยวัฒน์ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันนะ บอกมาเลยพี่ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะฮะ อ่ะ สิ่งที่ผิดพลาดอาร์เนอร์บอกว่าสิ่งที่ผิดพลาดคือ อย่างแรกเราเสียประตู 0-1 ตั้งแต่ ไก่ยังไม่ทันโห่ ผมอะ อีเวนต์ใช่ป่ะพอขึ้นเวทีเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าเกมใช่ป่ะ เกมมันกำลังจะเริ่มแล้วแต่ผมปวดฉี่ผมไปฉี่แป๊บเดียว เดินกลับมาเข้าที่ร้าน เรียบร้อยภาพที่ผมเห็นคือเอมบูโม่กำลังหลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วแล้วผมก็เชี่ยอะไรวะเนี่ย นะครับซึ่ง อาร์เนอร์บอกว่าการที่เจอกับทีมระดับแมนยูไนเต็ดที่มีผู้เล่นคุณภาพเนาะแล้วพวกเขามาเล่น low block ใส่เราเล่นบอลยาวโจมตีใส่เราสิ่งสำคัญคือคุณไม่ควรโดนเร็วไม่ควรโดนนำก่อนและโดยเฉพาะโดนนำก่อนตั้งแต่ไก่โห่เนี่ยไม่ควร ซึ่งถามว่าการบุกเจาะคืนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคู่ต่อสู้ก็จะถอยไปเล่นรับ แม้ว่าวันนี้เราจะทำในสิ่งที่ผิดปกติก็คือหมายถึงว่าจริงๆโดนคู่ต่อสู้รับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเจาะง่ายแต่วันนี้เราเจาะได้นะเอาจริงๆเราเจาะได้ผมพูดเลยว่าเราเจาะได้แต่เรายิงนกตกปลามีโอกาสที่เคลียร์ประมาณ 9-10 ครั้งแต่เรายิงนกตกปลายิงไม่คม สิ่งที่ผิดพลาดอย่างที่2อาร์เนอร์บอกก็คือโอกาสที่เราสร้างได้มากมายในเกมนี้ แต่เรากลับยิงได้ลูกเดียว ผมเคยพูดไปแล้วว่าเกมใหญ่แบบนี้นะอาร์เนอร์บอกว่าที่เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพ2ทีมบางครั้งการชนะ กันด้วยอะไรก็ได้อะด้วยลูกตั้งเตะก็สามารถชนะกันได้ แต่เรากลับพลาดแล้วโดนคู่ต่อสู้เล่นงานเราด้วยลูกตั้งเตะด้วยโอกาสแค่ไม่กี่ครั้ง นะ ผมขอเปิดสถิติตัวนี้ให้เพื่อนๆดูแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ XG คือค่าโอกาสที่สร้างได้ทั้งเกมนี้หารออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลควรจะยิงได้กี่ลูกเป็นค่าเฉลี่ย 3.20 นั่นแปลว่าโอกาสที่สร้างได้ทั้งหมดนะมีการคำนวณออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลควรยิงได้3ลูกแต่เรายิงได้กี่ลูกครับ เรายิงได้ลูกเดียว ในขณะที่แมนยูโอกาสที่สร้างได้ทั้งหมดทั้งเกมนี้ 1.3 แต่แมนยูยิงได้กี่ลูกครับแมนยูยิงได้2ฟุตบอลตัดสินกันแค่นี้แหละครับมึงจะบุกแทบเป็นแทบตาย สร้างโอกาสที่ควรน่าจะได้3ลูกแต่มึงยิงได้ลูกเดียวมึงก็คือยิงไม่คม ในขณะที่แมนยูโอกาสอาจจะน้อยเล่นรับเยอะโยนอย่างเดียวโยนยาวโต้อย่างเดียว แมนยูโอกาสน้อยแต่ แม้ว่าโอกาสที่ควรได้คือแค่ 1.3 แต่เขาทำได้2เขาก็ชนะครับ นี่คือเกมฟุตบอลมันไม่ต้องคิดลึกครับ ขอแค่คุณภาพแดนสุดท้ายมึงต้องจบให้ได้ แต่ลิเวอร์พูลทำไม่ได้และ ลูกนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมวิเคราะห์ด้วยตัวเองไม่ต้องเป็นบทวิเคราะห์ใครทั้งนั้นผมเห็น ลูกที่เราเสียประตูเป็นบอลจังหวะ2เนาะทุ่มเข้ามาก่อนแล้วบอลมันก็เด้งคืนกลับมาที่บูโน่เนาะก็จังหวะที่บูโน่จะโยนเข้าไปเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูตรงเสาไกล ผู้เล่นเราเหมือนนัดคริสตัลพาเลซเป๊ะเลยคือพยายามจะเล่นโต้ คือบอลยังไม่ตายเลยเว้ย ตอนนี้เราตีเสมอ 1-1 อยู่มันก็ยังโอเคและเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงขนาดนั้นเพื่อนๆดูมันจะมี3คนถ้าผมจำไม่ผิดนะมีโซโบ มีโจนแล้วก็มีกักโบ3คนที่ผมวงไว้ของเราอ่ะ มันพยายามเดินขึ้นหน้า ทั้งที่บอลยังไม่ตายเพื่อนๆเข้าใจป่ะในขณะที่แมนยูอ่ะยืนอยู่ตรงเสาไกลอ่ะ3คน แต่ในขณะที่3คนของเราอ่ะ กำลังพยายามจะเล่นเกมโต้แต่บอลไม่ตายนะบอลยังอยู่ใน มือบูโน่อยู่เลยอ่ะบูโน่ยังเปิดบอลเข้าไปอยู่เลยแต่3ตัวของเรากักโปเคอร์ติสโจน แล้วก็โซบอสไลพยายามจะเล่นโต้ แล้วพอโยนเข้าไปเป็นไงครับ3คนนี้ไม่ได้อยู่ในจุดที่ไปช่วย โกนาเต้เลยโกนาเต้มันก็ต้องพยายามวิ่งเข้าไปไม่ถึงโดนแม็กควายมงเข้า นี่ก็คือความผิดพลาดเล็กน้อยด้วย mindset อันนี้ผมว่าผิดพลาดลูกนี้คือ mindset คือ พยายามคือใจแม่งผมรู้เลยว่าใจนักเตะเราก็คือแบบ กะว่าลูกนี้ถ้ามงได้กูจะเล่นโต้ แต่ในแง่ของความเป็นจริงอ่ะ มึงต้องดูก่อนว่าเสาไกลอ่ะมีผู้เล่นแมนยูกี่คนเสาไกลผู้เล่นแมนยูแบบเป็นแผงเลยแต่มึงกลับเลือกที่จะลอยกันขึ้นหน้าและปล่อยให้โกนาเต้ต้องไปโดน3 รุม 1นี่คือความผิดพลาดเล็กน้อยใน mindset ที่ว่าอยากจะเอาประตูให้เร็วอยากจะไปยิงลูก 2-1 คืออยากจะไปชนะแต่จริงๆต้องอยู่ที่พื้นฐานก่อนเว้ย ใช่ไหมครับมึงต้องกลับมาพื้นฐานก่อนว่ามึงต้องไม่เสียก่อนช็อตนี้มึงโดนบุกมึงไม่ได้ว่าบุก ช็อตนี้มึงโดนเขาบุกอยู่มึงต้อง ให้ลูกนี้มันตายไปก่อนแล้วค่อยบุกใหม่ก็ได้เวลาก็ยังเหลือเสมอ 1-1 ก็ไม่ได้แย่ โดนครับนี่คือบทลงโทษของตั้งแต่นัดนั้นอะนัดพาเลทก็เหมือนกันไอ้ฟิมปงอะไรก็พยายามจะลอยขึ้นไปเล่นเกมลุกสุดท้ายโดน ไม่ระวังเหมือนกันเลย เหมือนกับนัดแพ้คริสตัลพาเลซเลย ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือนัดแพ้เชลซีว่ามันมีลูกแบบเนี้ยคล้ายๆกันหมายถึงว่าลักษณะแบบว่าพยายามจะลอยเล่นเกมสูงอ่ะ นะครับอ่ะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ส่วนลูกแมกก้าเนี่ยเอาจริงมันก็จะมีกฎข้อหนึ่งที่ว่าถ้าคนเจ็บหัวเนี่ยกรรมการสามารถเป่าให้หยุดได้เลยทันทีแต่ว่า เหมือนผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ เขาให้เหตุผลนะว่าที่ไม่เป่าหยุดทันทีที่แมกก้าเจ็บหัวก็คือเพราะว่า ก็คือเขาไม่เห็นซึ่งเอาจริงผมว่าน่าจะเห็นแต่มันน่าจะปล่อยเกมไหลมากกว่าแล้วก็คงคิดว่าเจ็บจริงหรือเปล่าหรือเจ็บไม่จริงนะแต่สุดท้ายลูกนี้อาร์เนอร์ก็บอกว่าเรามาโทษลูกนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะมาโทษว่าผู้ตัดสินไม่เป่าหยุดแพ้เพราะลูกนี้มันไม่ใช่หรอก มันก็ต้องโทษตัวเราเองด้วย และโทษโดยองค์รวมของตัวเราเองด้วยมีโอกาสขนาดนั้นแล้วจบไม่ได้อาร์เนอร์บอกว่าเราต้องโทษตัวเองมากกว่านี่ไม่ใช่เหตุผลที่เราแพ้เหตุผลที่เราแพ้คือเราสร้างโอกาสได้แต่เราพลาดง่ายๆ2ลูก นะครับ ใช่ไหม โมซาร่า นักข่าวพยายามถามจี้อาร์เนอร์ก็บอกว่า ไม่อยากจะวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นรายบุคคลแต่ขอพูดอย่างนี้ดีกว่านะว่าองค์รวมของทีมวันนี้สร้างโอกาสได้นะซาร่ามีจะแจ้ง1ครั้งกักโปโอกาส 4-5 ครั้งเอกิติเก้ใกล้เคียง2ครั้งอีซักหลุดเดี่ยว1ครั้งเตะมุมเราเตะเป็น10ครั้งแต่แมนยูมีเตะมุมแค่4แต่แมนยูได้ประตูวันนี้เกมส่วนใหญ่ของเรา open play ทำได้ดีสร้างโอกาสได้แบบเป็นน้ำเป็นเนื้อแต่เราสร้างโอกาสเยอะ เรามีโอกาสยิงจะแจ้งแต่เราไม่ชนะในขณะที่ทีมอื่น สำคัญมากเรื่องลูกตั้งเตะเหมือนอาร์เนอร์ก็พยายามชี้ว่าเนี่ยทีมอื่นๆนะแมนยูก็ชนะเราด้วยลูกตั้งเตะวันนี้ เชลซีก็ชนะคู่แข่ง 3-0 ในนัดล่าสุดด้วยการ ใช้ลูกตั้งเตะให้เป็นประโยชน์ แต่เราเตะมุม10ครั้งไม่ได้ประโยชน์หาเหวอะไรเลย แล้วอย่างนี้โทษใครครับอาร์เนอร์ต้องโทษสตาฟคุณเปล่า อารอนบิกอะ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ผมยังไม่เห็นทีเด็ดอะไรจากอารอนบิกในการเป็นโค้ช set piece เลยผมต้องวิจารณ์ตรงๆว่าอารอนบิกอะ จ้างมาในถูกหรือเปล่า ทำไมอาร์เซนอลเขาจ้างโค้ช set piece แล้วโค้ชเขา set piece เขาทำให้ทีมเก่งขึ้นทีมนั้นทีมนี้เขาจ้างโค้ช set piece แล้ว set piece เก่งขึ้นแต่ทำไมอารอนบิกตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ ตั้งแต่ทำงานควบจนทำงานแค่อย่างเดียวลูกตั้งเตะแต่ผมก็ไม่เห็นลิเวอร์พูลมีทีเด็ดอะไรจากลูกตั้งเตะเลย ต้องโทษใครครับก็ต้องโทษสตาฟที่คุณจ้างมาปีกว่าแล้วเปลี่ยนไหมลองเปลี่ยนดูไหม นะถ้าไม่เปลี่ยนสตาฟก็รอดูผมก็ไม่เห็นอะไรดีขึ้นผมไม่เห็นทีเด็ดอ่ะผมรู้สึกว่าลูกตั้งเตะลิเวอร์พูลแม่งเป็นลูกนิ่มๆลูกแบบ ไม่มีพลิกแพลงอะไรทุกลูก รับมือก็เริ่มห่วยลงไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับขอบคุณสปอนเซอร์แล้วกันนะครับขอบคุณ Ophtus เอาไว้ด้วยใครอยากซื้อแว่น Ophtus ที่กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดีแล้วก็ขาแว่นแข็งแรงมากไปที่เพจ Ophtus บอกว่ามาจากช่องโค้ดแอค KODACT ได้รับส่วนลดอีก100 บาทด้วยแล้วก็อย่าลืมไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งผู้สนับสนุนใจดีช่องโคตรแอ็คเอาไว้ด้วยนะครับแปะลิงก์ด้านล่างไว้แล้วไปสั่งซื้อได้นะไปอุดหนุนเขากันเยอะๆนะครับถ้าแบบใครอยากได้ ของเหล่านี้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกับโค้ชแอคแล้วก็เป็นกำลังใจกับเราทุกคนได้ง่ายๆวันนี้หมดเวลาผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ